สวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ ต้อนรับสู่ช่อง บี ที พาตะลุย และตอนนี้คุณกำลังอยู่ในช่วง บี ที พาเล่นเกมนั่นเอง โดยตัวเกมที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเกม FIFA Mobile World นั่นเองนะครับ สำหรับเกมนี้เนี่ยจะพัฒนาโดยค่าย Tencent นะครับ ซึ่งจะเป็น FIFA Mobile ที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู ไอ ภาพตัวเกมนะครับ แล้วก็หลายๆส่วนพื้นสนามอะไรต่างๆ รวมถึงผู้ชมในสนามก็มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับ ถือว่าสวยงามกว่าเดิมอีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของการสมัครนะครับ จะต้องใช้ ไอ ดี ของ คิว คิว หรือว่า WeChat เท่านั้นถึงจะสามารถสมัครเข้าไปเล่นได้นะครับ ถ้าไม่มี ไอ ดี สอง อันนี้คืออดนะครับผมเข้ามาด้านในตัวเกมแล้วเรียบร้อยนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งภาษาเนี่ยจะเป็นภาษาจีนทั้งหมด เพราะว่าตัวเกมมันเปิดอยู่บนสโตร์จีนนะตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปลองแข่งก่อนก็แล้วกันนะครับ มากดเข้ามาที่โหมดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแข่งกับบอทก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยพอกดเข้ามาแล้วมันจะมีโหมดหลายๆอย่างนะครับ ให้เราได้ทำการเข้าไปเล่นนะครับผม ซึ่งก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็ลองเอ่อแปลดูนะว่ามันคืออะไรไงบ้างนะครับ ผมรู้แค่อันนี้นะ ก็คือจะไปแข่งขันแบบว่ามีในส่วนของเนี่ยฮะ ไปแข่งแล้วก็รับของรางวัลเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มาจัดไปเจอกับทีมนี้นะครับ โอเค ลุยเลยฮะ ในส่วนของทีมผมเนี่ยจะเป็นเอ่อ เลสเตอร์ซิตี้นะครับ มาลองดูแล้วกันครับ นี่เข้ามาแล้ว อ่า บรรยากาศด้านในนะครับ นี่เลย ก็กดข้ามได้นะฮะ นี่ครับ โอเค มาเริ่มฮะ เอ่อ ฝั่งผมเนี่ยจะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรายังไม่กดเล่นเนี่ย มันก็จะเล่นให้เราเองอัตโนมัตินะ ในส่วนของโหมดนี้นะครับ อย่างนั้นตอนนี้ก็คือมันเล่นเองแล้วนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ เออ แล้วก็ในส่วนของมุมกล้องนะครับ เราสามารถปรับได้ครับตรงนี้นะฮะ ปรับเลยนะครับ จะเอามุมประมาณไหนยังไงนะครับ อืม เห็นไหม ในส่วนของสนามนะครับ แล้วก็ตัวนักฟุตบอลเองนะครับ การเคลื่อนทงเคลื่อนที่อะไรเงี้ย โอเคขึ้นเยอะเลยนะฮะ อ่า ยิงครับ โอ้โห ไม่เข้าเว้ย บล็อกได้นะครับผม อืม แล้วก็เดี๋ยวรอสังเกตนะครับ จะมีไลน์แมนด้วยนะ เออ เนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่ ตรงนู้น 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 นู่น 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 เห็นไหมฮะ ไลน์แมนนะครับ วิ่งอยู่นะครับ รู้สึกว่าของ FIFA Mobile ยี่สิบเอ็ด เนี่ย จะไม่มีไลน์แมนนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมฮะ ไลน์แมน เออ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นเองก่อน มา จัดไป ยิง ตูม เรียบร้อย อ่า พอเล่นเองปุ๊บนะครับ เข้าทันทีนะ นี่ครับ ดูผู้ชมเห็นไหมฮะ ผู้ชมก็ถือว่าแบบเคลื่อนที่อะไรแบบโอเคขึ้นเยอะนะครับ ภาพอะไรหลายอย่างนะครับผม อ่า ดูภาพช้าประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนตัวนักฟุตบอลนะครับ ก็กดเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะ น่าจะคล้ายๆกันกับ FIFA Mobile ปกติอะแหละนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็กดหยุดได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ได้แปลนะ ไม่รู้มันคืออะไรยังไงนะครับ ลองมาแปลดูแล้วกันนะฮะ มา ไปครับ นี่เล่นต่อครับผม จัดไป ชึบ โอเค เปิดบอล เอาแล้วครับ หลุดเดี่ยวหรือเปล่า หลุดแล้วนะฮะ คือแข่งกับบอทก็จะง่ายหน่อยนะครับ โอ้ย เซฟเหรอวะ อือเซฟ ยิง ตูม เรียบร้อย เซฟเหรอ เซฟ อ่า <laughs> โอเค สวยงามครับผม มา ต่อฮะ นี่ ใครที่เป็นแฟนๆเกมฟุตบอลนะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะฮะ สำหรับเกมนี้นะ อืม ก็เอ่อ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเข้ามาเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเกมมันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมว่ามันจะแบบ เอ่อ ไปเปิดใน store ของประเทศอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ เอ่อ อีกทีหนึ่งนะครับผม อืม เนาะ บางทีของ store จีนเนี่ยมันอาจจะเล่นยุ่งยากหน่อยนะครับ ยิ่งนะตอนนี้นะ บอกเลยว่าของ store จีนเนี่ยนะครับ มีการแบบ คือเข้มงวดอะไรอย่างหลายๆอย่างเยอะมากๆนะครับผม อืม มาครับ เข้าแน่นอน นี่เรียบร้อย เขาเรียกว่าเป็นการชิปนะครับลูกนี้ เย้ ดูดิเห็นไหมบรรยากาศโดยรวมครับ อ่า นี่ฮะ ชิป นี่สวย โอเค สามประตูต่อศูนย์ครับ เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง อยากจะให้แบบ เอ่อ ลูกมันออกแบบ corner อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะ จะได้เห็นภาพนะครับ มันจะมี lineman ไปคอยกำกับอยู่อะไรอย่างงี้ อ่า โอเค ส่งไปด้านหลังก่อน อ่า แล้วก็เดี๋ยววิ่งออกตรงนี้ครับ ด้านหลัง ชึบ อ่า ให้ฝั่งนู้นเขา corner หน่อย นี่เห็นไหม lineman ชี้นะครับ แล้วก็เขาจะยืนกำกับอยู่ตรงนั้นฮะ อ่า เฮ้ย เข้าหรือเปล่า โอ้โห นึกว่าจะเข้า โอเค สวยงาม ชึบ อ่า เรียบร้อย ไปครับ โอเค ตอนนี้ก็ตัดภาพมาในนาทีที่ แปดสิบ แล้วนะฮะ นี่ครับผม มา เดี๋ยวผมจะยิงอีกสักลูกหนึ่งแล้วกันนะครับ ใกล้จะจบแล้ว อื้อหือ ไม่เข้าว่ะ แหม โอเค ยังได้ corner นะครับ นี่มีเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะ อันนี้คือมันเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ผมไม่ได้สั่งเปลี่ยนนะ เออ มันเปลี่ยนเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวโยนบอลเข้าไปครับผม เอาเลย โยนเพื่อน ชึบ มง โอ้โห มา โอเคครับ ส่งหน่อย ถัดไปลูกนี้ ลูกนี้ต้องโดน ส่งหน่อยฮะ แล้วก็ยิง ตูม เรียบร้อย โอเค ได้ไปอีกหนึ่งลูกครับ นาทีที่ แปดสิบห้า นะครับผมนี่ บรรยากาศดูคนเห็นไหม ขยับดีกว่าเดิมเยอะนะครับ นี่ โอเค หวังว่าอนาคตคงจะมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษก็ยังดีนะครับ อืม ผมว่าภาษาอังกฤษคงอีกไม่นานหรอกคิดว่างั้น ชึบ เปิดไป โอเค อีกสักลูก อื้อหือ ออกเฉย อ่า อ่า เรียบร้อย หมดเวลาการแข่งขันครับ ชนะไป เจ็ดประตูต่อศูนย์นะฮะ นี่ มีจับไม้จับมือกันนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตัว gameplay นั่นเองนะครับ อืม คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ โอเค แข่งเสร็จนะครับ ก็ได้รับของรางวัลไปนะครับ มันก็จะมีโหมดออนลงออนไลน์นั่นแหละนะครับ มีให้เราเข้าไปแข่งด้วยนะ แต่ว่า เอ่อ มันอาจจะมี ping นิดนึงนะครับ ผมก็เลยไม่แข่งให้ดูดีกว่า เออ โอเค นี่ครับ เฮ้ย ได้รับนักเตะใหม่เปล่า แปดสิบ บวกเลยนะฮะ มากดรับ ปึ๊บ โอเค อ่า มีเพชรด้วยนะครับผม แล้วก็นี่ครับ นักเตะใหม่อีกหนึ่งคน โอเคฮะ ต่อไปเราจะต้องเจอกับ เซาท์แฮมป์ตัน นะครับผม อ่ะ แต่ว่ายังไม่เตะนะครับ เอาบรรยากาศให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวกลับเข้ามาดูหน้าเมนูก่อนนะครับ อืม เมนูก็เราเข้าไปแล้วเนาะอันนี้นะครับผม ส่วนอันเนี้ยนะก็จะเป็นเมนูที่เนี่ยฮะ ให้เราเข้ามาแข่งออนไลน์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆปลดล็อกนะครับ ตามระดับเลเวลนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ เอาเข้ามาดูเฉยๆคร่าวๆนะครับ ส่วนอีกเมนูนึงนะครับ ก็คืออันนี้เนาะนะครับ กดเข้ามาดู อ่า มันจะเป็นในส่วนของเมนูตรงการเปลี่ยนตรงเปลี่ยนตัวนักเตะต่างๆนะครับ นักเตะใหม่ที่เราได้มาเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะนะครับ ผมก็น่าจะเหมือนกับ เอ่อ FIFA Mobile ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละนะครับ เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อืม ก็มันก็จะเอานักเตะที่ดีที่สุดลงมาในทีมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแบบสลับสับเปลี่ยนเป็นต้องเป็นตัว หรือว่าทำการอัพองอัพเกรดอะไรนักเตะได้นะครับ นักเตะตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยก็เอามาใส่ได้ประมาณเนี้ยนะฮะ อืม คนที่เล่นฟีฟ่าอยู่แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบจะต้อง เอ่อ สอนอะไรมากมายนะครับ อย่าเรียกว่าสอนเลยนะฮะ เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ อ่า มาอัพได้นะครับผม อัพไปประมาณนี้ครับ อืม เพิ่มความสามารถเข้าไปนะครับ อืม คร่าวๆ ในส่วนของตัวเกมก็การตั้งค่ากราฟงกราฟิกนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีให้เรามาตั้งค่ากราฟิกตรงนี้นะครับ สามารถมาปรับได้นะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมเล่นอยู่ใน แอล ดี Player เนี่ย มันจะปรับสูงสุดไม่ได้นะครับ มันจะปรับได้แค่นี้ แล้วก็ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ภาพก็ถือว่าโอเคแล้วนะ นะครับผม อืม ในส่วนอื่นๆก็มี เอ่อ ขายคงขายของนะครับ เติมงงเติมเงิน ใครเติมเป็นก็เติมได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้นะก็จะเป็นความสำเร็จนะครับ ให้เรามากดรับนะฮะ ก็จะมีของรางวัลแจกนะครับผม นี่ อ่า อันไหนที่มันสำเร็จก็เนี่ยมากดรับได้เลย อ่า ได้นักเตะใหม่อีกแล้วเปล่าวะ พลัง เก้าสิบ เลยนะครับ อืม น่าจะใช่นะ แล้วก็เอามาลงเข้าทีมใหม่ดีกว่า นี่ฮะ โอเค จัดไป โอเค เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ แล้วตอนนี้ก็นักเตะผมก็เริ่มแบบโอเคขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ อืม นะก็คร่าวๆแล้วกันในส่วนของตัวเกมนะครับ ยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ เปิดประเทศอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกรอบนะฮะคลิปนี้ก็มาพรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ไปละสวัสดีทุกคนครับผม